What's in my baby's bag เป็นกระเป๋าที่ค่อนข้างรกไม่มีการเตรียมใดๆเกิดขึ้นนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ ชีทยังไม่หมดหนึ่งลังใหญ่เลยนะคะ อันนี้จำเป็นมากๆจำเป็นต้องพกเลยนะคะ เอาจริงๆนะเข็ดแล้วแค่นี้ก็พอเนอะจริงๆ Review แค่นี้ก็พอ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับ nuuna อีกเช่นเคยนะคะ กับคลิปไม่ใช่การแต่งหน้าค่ะ วันนี้ nuuna จะมา Review what's in my baby's bag ค่ะ ก็คือจะมา Review ของใช้ของลูกน้อยของ nuuna นะคะ ว่าเวลาออกไปข้างนอกนาจะมีกระเป๋าส่วนตัวของตัวเองอะ handbag ของตัวเองเนาะแล้วก็อาจจะมีกระเป๋าปั๊มนมอีกใบหนึ่งแล้วก็มีอีกกระเป๋าอีกหนึ่งใบนะคะสำหรับใส่ของต่างๆของลูกน้อยของ nuuna เวลา nuuna เอา baby ไปไหนเนี่ยก็จะเอากระเป๋าเนี้ยติดตัวไปด้วยเสมอนะคะ มันก็จะเป็นของใช้จำเป็นของลูกของเราเนาะของใช้อะไรที่เราใช้ในบ้านอะเราก็เอาไปใส่เข้าไปในกระเป๋าใบนี้นะคะแล้วก็สามารถพาลูกไปนู่นนี่นั่นได้ทั้งวัน โดยที่เราก็ไม่ต้องห่วงอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมา Review นะคะว่าในกระเป๋าของเราใบนี้มีอะไรบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องขอ Review อย่างนี้นะคะ กระเป๋าใบนี้นะคะ เป็นกระเป๋าที่ nuuna แบกไปด้วยทุกที่นะคะ ไม่ใหญ่มากนะ แต่จริงๆ คือมันจุของได้เยอะมาก แล้วก็เป็นกระเป๋าที่ค่อนข้างอเนกประสงค์ที่สำคัญคือมันนุ่มนิ่มนะคะ เรียกง่ายๆว่าพกพาไปไหนสะดวกนะคะ น้ำหนักค่อนข้างเบาเวลาของทุกอย่างออกเนี่ยเบาเลยทีเดียวนะคะ วัสดุดีผ้าเป็นแบบเหมือนผ้าไนลอนกันน้ำกันฝนนะคะ ที่สำคัญคือเวลาสะพายอย่างเงี้ยเออมันก็แบบพอดีเอว nuuna นะ nuuna แบบไม่สูงมากเนาะร้อยห้าสิบหกนะคะพอเวลาสะพายเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยก็อยู่ประมาณช่วงเอวนะคะ มันก็พกพาไปไหนสะดวกนะคะ ยิ่งเป็นแฟน nuuna หิ้วนี่ก็คือแบบไม่ได้ชิดตรงนี้มากเกินไปมันก็แบบหิ้วสะดวกนะคะ จะต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นชื่อแบรนด์ Baby on Board นะคะ nuuna เอ่อได้มาจากใน Shopee นะคะ มีสองสีก็คือสีดำกับอีกสีหนึ่งเป็นสีชมพู เดี๋ยวลองไปดูกันว่าข้างในนี้มีอะไรนะคะมาค่ะเรามาเริ่มเปิดกระเป๋ากันเลยนะคะ ก็ไม่ได้ลง detail ในส่วนของกระเป๋านะคะ เพราะว่ากระเป๋า nuuna เคย Review ไปแล้วในของใช้ของเด็กน้อยที่จำเป็นที่จะต้องซื้อนะคะ ลองไปดูได้นะคะ เดี๋ยวจะลิงก์ไว้ให้เนาะในกระเป๋าเนี้ยเป็นสิ่งที่นาบอกเลยนะ อันนี้ nuuna คว้าจากข้างล่างมาเพราะปกติแล้วอะเวลาของในเนี้ยหมดคือเรียกง่ายๆว่าก่อนจะออกจากบ้านก็มาเปิดเช็คอีกทีนึงว่าอะมีอะไรหมดก็จะแบบเติมแค่สิ่งสิ่งนั้น เพราะว่าทุกอย่างอะมันก็ถูกอยู่ของมันอย่างเงี้ยไปตั้งนานอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นกระเป๋าที่ค่อนข้างรกแล้วก็แบบไม่มีการเตรียมใดๆเกิดขึ้นนะคะอ่ะอย่างแรกนะคะเดี๋ยวหยิบอะไรได้ก็จะหยิบขึ้นมาพูดก่อนเลยนะคะ กระดาษเปียกยี่ห้อ Osoji นะคะ เป็นยี่ห้อที่ nuuna ชอบมากๆประเด็นคือ nuuna ซื้อมาลองแล้วรู้สึกชอบมาก เพราะว่าตัวเนื้อของผ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะนุ่มแล้วแผ่นใหญ่แต่ประเด็นคือมันแบบเหนียว แล้วก็แบบพอเวลาเช็ดอะธรรมดาคือมันจะแบบยุ่ยยุยแบบเขาเรียกว่าอะไรขาดเหรอ บอกไม่ถูกที่ดึงมันจะยืดยืดอะเออแต่อันเนี้ยมันเป็นกระดาษเปียกที่แบบเป็น sizing ที่ดี แล้วก็แผ่น dense ของเขาอะมันแบบมันหนาดีนะคะ แล้วก็ไม่ยืดย้วยเออไม่ยืดย้วย แล้วก็อุ้มน้ำชุ่มแบบไม่ได้ชุ่มแบบบีบแล้วเปียกนะ แต่ว่าก็ต้องบอกนิดนึงว่าเขาว่าให้น้ำมาแบบเยอะกำลังดี ส่วนบนๆอะมันก็จะแบบดึงออกมาใช้กำลังดีในส่วนของน้ำนะ แต่พอมันเหลือล่านๆนิดนึงอะดึงมามันก็จะมีความชุ่มน้ำมากหน่อย เพราะฉะนั้นแนะนำว่าหากซื้อใช้อะไรเงี้ยก็สามารถวางคว่ำวางตะแคงวางอะไรสลับเพื่อให้น้ำมันไหลให้มันทั่วอะไรอย่างเงี้ยละกันนะ anyway คือมันเป็นออร์แกนิกแล้วก็สามารถเช็ดมือเช็ดได้ทุกส่วนของลูกเลยนะคะ ดีมากๆมี แปดสิบ แผ่นนะคะลังนึง ยี่สิบสี่ห่อปะไม่รู้นะ ก็คือนั่นแหละใช้ได้ตั้งแต่ newborn เลยนะคะ จนตอนนี้ลูกหนูนะ สิบเอ็ด เดือนน่าใช้เยอะมากนะ ใช้ที่บ้านด้วยแล้วพกออกไปข้างนอกด้วย ยังไม่หมดหนึ่งลังใหญ่เลยนะคะ แต่ปกติหนูนาไม่ได้ใช้อันนี้แบบตลอดเวลาขนาดนั้น เพราะว่าเวลาลูกฉี่ลูกอึถ้าอยู่ที่บ้านนะไม่ได้ใช้ทิชชู่เปียกนะคะน่าจะใช้สำลีชุบน้ำเนาะ แต่อันเนี้ยค่อนข้างอเนกประสงค์ อย่างเวลาแบบลูกจะกินข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ย บางทีขี้เกียจอุ้มลูกไปล้างมือแบบ deep clean ในห้องน้ำหนูนะก็เออเอากระดาษทิชชู่เปียกเช็ดมือเช็ดเท้าเช็ดตัวเช็ดอะไรคือสะอาดมากแล้วก็ที่สำคัญคือเขาแทบไม่ใส่กลิ่นเลยมันออร์แกนิกอะเนาะเออนั่นแหละค่ะความดีคือมันไม่ยืดไม่ย้วยเออแล้วก็นุ่มสัมผัสดีแล้วราคาไม่แพงด้วยขอโทษจำไม่ได้แต่เดี๋ยวจะลิงก์ให้ไว้ให้ว่านางเนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่นะคะเมื่อเทียบแล้วราคามันอยู่กลางๆนะคะไม่ได้แพงไม่ได้ถูกจัดเหมือนบางยี่ห้อยี่ห้อถูกๆอะเอาจริงๆนะเข็ดแล้วลองซื้อจากใน Shopee มาเยอะเหมือนกันนะคะความแบบตัวเนื้อมันไม่ได้นุ่มอะเออมันเป็นความแบบเหมือนกระดาษที่ไม่ได้ชุ่มน้ำอะมันแค่เอาขึ้นมาแล้วมันเปียกเฉยๆแต่ว่ามันแทบไม่ได้แบบเออโอบอุ้มสิ่งสกปรกออกไปจริงๆนั่นแหละค่ะลองอันนี้คือต้องป้ายยาเลยนะคะอ่ะตัวต่อไปนะคะเป็นหมวดเดียวกันเลยนะคะคือกระดาษทิชชู่นะคะสังเกตว่าทำไมต้องพกห่อใหญ่ขนาดนี้นะคะเพราะว่ากระดาษทิชชู่ยี่ห้อ Paseo เนี่ยเป็นกระดาษทิชชู่ที่ ดูเสียงดิ หนูนาก็ซื้อเป็นลังอีกเหมือนกันนะคะแล้วก็อันนี้เอาไว้เช็ดมือเช็ดหน้าได้หมดเลยห่อหนึ่งเนี่ยเมื่อเฉลี่ยแล้วถ้าซื้อเป็นลังประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทเองนะคะแล้วแบบยิ่งซื้อใน TikTok นะคือถูกมากถ้าซื้อเป็นลังตกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทหนึ่งร้อยสามสิบ ชีทคือมันหนามันนุ่มจริงๆนะคะไปลองเหอะป้ายยาแรงๆเลยนะคะมา Review แบบของในกระเป๋านี่คือต้อง Review ละเอียดขนาดนี้เลยเหรออะต่อมานะคะแน่นอนค่ะ Pampers นะคะยี่ห้อใดๆก็ได้นะคะอันนี้ที่หนูนามีก็คือ Merries นะคะแค่นี้ก็พอเนอะจริงๆ Review แค่นี้ก็พอไม่ต้องลงรายละเอียดเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็ผ้าอ้อมนะคะผ้าอ้อมเนี่ยจำเป็นจะต้องติดไว้หลายๆผืนเลยนะคะเนื่องจากว่าเวลาเราออกไปข้างนอกเนี่ยเวลาอยู่ในรถลูกหนูนะเป็นคนที่แบบติดผ้ามากๆอย่างอยู่ในรถบนคาร์ซีทอย่างเงี้ยต้องมีผ้าสองผืนแหละเขาว่าเอามาห่มแล้วก็เอามาแบบเอามาคลอเคลียหน้าผืนนึงแล้วนางก็ต้องแบบห่มขาผืนนึงเพราะบางทีเด็กอะเอาขึ้นมาม้วนเอามาแบบห่อจนถึงข้างบนอะไรเงี้ยมันก็จะแบบไม่ถึงขานึกออกปะอะอย่างต่ำก็ต้องมีสองผืนนี่ออกไปข้างนอกเช็ดน้ำลงน้ำลายนู่นนี่นั่นสกปรกถ้าขึ้นมาบนรถอีกทีผืนนั้นอะที่เอาลงไปข้างล่างอะก็ต้องแบบทิ้งแล้วนะคะไม่เอามาใช้ต่อเพราะว่าข้างนอกสกปรกใดๆนะคะไปข้างนอกเนี่ยอย่างต่ำก็จะต้องเตรียมผ้าแบบเนี้ยประมาณอย่างต่ำเลยนะประมาณสี่ผืนอืมสมมตินะผ้าเช็ดน้ำลายอะทำตกพื้นที่นึงอะมันเป็นสิ่งที่แบบเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเพราะบางทีเราพาดบ่าแล้วเอาลูกมาแบบอุ้มอย่างเงี้ยบางทีคือลูกหยิบเล่นปลาหรือว่าแบบมันไหลลงเสื้อเราเหมือนมันไม่ได้ฝืดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไหลลงเพราะฉะนั้นผืนนั้นบางทีเราก็ไม่ได้เอามาใช้ให้ลูกต่อแล้วนึกออกปะควรที่จะมีไว้ในกระเป๋าว่าประมาณสี่ผืนนะคะหรือมากกว่าก็แล้วแต่ปริมาณการบรรจุของกระเป๋าของเราเนาะโอเคต่อมานะคะบีบซึ่งตอนนี้ลูกหนูนาอายุสิบเอ็ดเดือนนะคะอาการ น้ำลายเยิ้มย้อยเนี่ยมีบ้าง แต่ว่าไม่เยอะแล้ว แต่ว่าเราก็พกไปเผื่อ ปกติเวลาออกไปข้างนอกเนี่ยเราต้องใส่ผ้ากันน้ำลายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยลดภาระในการใช้ผ้าอ้อมในการเช็ดน้ำลายลูกไปด้วยนะคะ เตรียมไป spare สักสองผืนคือขึ้นอยู่กับว่าลูกของทุกคนเนี่ยของแม่ๆเนี่ยกี่ขวบเดือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิด สี่ห้า เดือนเนี่ยบีสองอันเนี่ยก็อาจจะไม่พอ เพราะว่าถ้าเกิดเด็กๆ baby อะน้ำลายค่อนข้างเยอะแล้วก็ไม่อยากที่จะให้แบบน้ำลายสะสมเยอะจนมันเปียกแล้วทำให้เสื้อของน้องอะเปียกนะคะ อันนั้นนะยิ่งโอ้โหไปกันใหญ่ต้องเปลี่ยนบีบเปลี่ยนเสื้อด้วย ตรงนี้สำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีบีบอะหรือว่าบีบแบบเอาไปไม่พอ มันมีผลนะในการที่แบบจะต้องเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อบ่อยๆด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีมันสกปรกเอาง่ายๆลูกกินอะไรเปื้อนนิดนึงอย่างเงี้ยบางทีคือเราเอ่อไม่ได้ใช้ชู่หรืออะไรบริเวณนั้นเราอาจจะแบบเร็วๆก็ใช้บีบเช็ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราขึ้นรถเราก็เปลี่ยนบีบคือบีบเนี่ยต้องมีเลยนะคะเออเอาไปเผื่อขึ้นอยู่กับขวบเดือนว่าถ้าเด็กๆ baby ก็เอาไปประมาณ สอง หรือมากกว่า แต่ถ้าของ nuuna ก็คือ หนึ่ง หรือ สอง ผืนพอ สิบเอ็ด เดือนนะ หรือถ้าเกินขวบไปแล้วพกไปแค่ของตัวเองอันเดียวก็ได้ก็แล้วแต่แต่จริงๆมันแล้วแต่พูดเยอะอีกแล้ว <laughs> แล้วแต่ลูกของแม่ๆทุกคนเลยว่ามีอาการแบบน้ำลายเยอะมากขนาดไหนเออให้เป็นความรู้นิดนึงนะคะ เพื่อนของ nuuna เนี่ยมีลูกแล้วลูกของเพื่อน nuuna เนี่ยอายุประมาณแบบขวบสามเดือนอะไรอย่างนี้แล้วน้ำลายยังแบบเยอะมากกว่าลูกของ nuuna ที่ประมาณแบบสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนอยู่เลยนะ nuuna ก็ถามหมอแล้วทางหมอก็คือแจ้งมาว่าบางทีลูกเนี่ยค่อนข้างโตแล้วสักหนึ่งขวบเนี่ยถ้าเกิดแม่ๆยังบดอาหารให้ลูกหรือว่าทำให้อาหารละเอียดอยู่อะแล้วให้ลูกกินโดยที่ลูกอะไม่ค่อยใช้กรามในการเคี้ยวอย่างเงี้ยมันมีผลต่อการที่ลูกอะจะแบบสูดน้ำลายเข้าปากด้วยนะคะมันก็เลยทำให้ลูกบางคนที่แบบกินอาหารบดไปจนถึงอายุขวบเดือนเยอะๆแล้วว่าไม่ได้รับการแบบบริหารกรามเท่าที่ควรอะเนาะอย่างลูก nuuna ประมาณแปดเดือน nuuna ก็ให้เคี้ยวพวกแบบเนื้อไก่เนื้อไก่ต้มอะนะก็ฉีกเป็นชิ้นๆแต่บางๆนะให้ลูกอะสามารถเคี้ยวได้ยังไงก็ไม่ติดคออยู่แล้วเพราะไม่ได้เป็นก้อนหรือใหญ่ๆเนาะแบบเหมือนไก่ฉีกอะเหมือนเรากินไก่ฉีกแต่เราแบบบางกว่านั้นอะไรเงี้ยให้ลูกหัดเคี้ยวเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะ ช่วยทำให้น้ำลายลูกอะไหลน้อยลงได้เยอะเลยนะคะ ต่อมานะคะแน่นอนต้องมีเสื้อ spare ค่ะ เสื้อผ้า spare นะคะ คือจริงๆต้องแล้วแต่แม่ๆเลยว่าชอบให้ลูกแต่งตัวสไตล์ไหนอย่าง nuuna อย่างเงี้ย nuuna ไม่ค่อยชอบให้ลูกใส่เสื้อสองชิ้นแบบเสื้อชิ้นกระโปรงชิ้นเสื้อชิ้นกางเกงชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนาชอบให้เขาใส่เป็นเหมือนจัมสูทเออไม่ว่าจะอยู่บ้านหรือออกไปข้างนอกนะคะนารู้สึกว่ามันสะดวกกับตัวเด็กด้วยแล้วก็ไม่รำคาญด้วย ถ้าเกิดอยากจะใส่ให้แบบขายาวคลุมขาก็จะใส่เป็นเลกกิ้งไปอะไรก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าถ้าแบบเสื้อกางเกงอย่างเงี้ยนารู้สึกว่ามันไม่สะดวกอะสำหรับเราในการเปลี่ยนด้วยแล้วก็เวลาเปลี่ยนเพิร์สอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครชอบเปลี่ยนเพิร์สอยู่แล้วเด็ก baby อะนึกออกปะเวลาเราแบบต้องถอดกางเกงออกมาแล้วค่อยเปลี่ยนแพมเพิร์สแล้วค่อยใส่กางเกงเข้าไปก็ลูกก็จะแบบ moody นิดนึงอะไรเงี้ยนะก็จะเลี่ยงแบบนั้น ถ้าเกิดว่าเป็นพวกแบบชิ้นเดียวอย่างเงี้ยเหมือน jumpsuit bodysuit อย่างเงี้ยเราก็แค่แกะตรงนี้ออกเนาะแล้วเราก็เออเปลี่ยนเพิร์ใช้เวลาแป๊บเดียวอะเนาะนั่นแหละค่ะเสื้อผ้านะคะพกไปด้วยเนาะจะกี่ชุดก็แล้วแต่แม่ๆเลยว่าเราไปทำกิจกรรมอะไร ถ้าเกิดพาลูกไปเที่ยวเล่นตามคาเฟ่ที่แบบอ่ะโอเคมีน้ำมีเนิ้มอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าลืมเตรียมผ้าเช็ดตัวไปด้วยนะคะสำคัญมากๆเพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่าลูกอยากจะลงไม่อยากลงหรืออะไรยังไงก็เตรียมผ้าเช็ดตัวเป็นผ้าเล็กๆไว้ก่อน แต่ส่วนตัวแล้วหนูนาคือลูกหนูนายังไม่ยังไม่โตพอสำหรับเราเนอะเรื่องลูกหนูนาก็แบบไม่ได้ happy กับการแบบตัวเปียกโดนน้ำเท่าไหร่นะคะ ก็คิดว่าโตกว่านี้จะพาไปเรียนว่ายน้ำแต่ว่าตอนนี้น้องแบบยังไม่ค่อย happy ที่จะโดนน้ำเท่าไหร่ส่วนตัวนาเวลาไปไหนก็ไม่ได้ให้เขาไปลงเล่นน้ำตรงนี้นะก็เลยไม่ได้เตรียมผ้าเช็ดตัวนะคะ แต่ว่า caution ลูกๆเพื่อนๆหนูนะเห็นเขาชอบไปไหนแล้วเล่นน้ำกันแล้วก็จะชอบพกอีผ้าเช็ดตัวเนี้ยผืนเล็กผืนใหญ่ไปด้วยเนาะอ่ะต่อมานะคะ <laughs> คือจริงๆลูกหนูนาก็ยังเดินไม่ค่อยได้แบบเดินโดยที่ไม่มีที่จับอะยังเดินไม่ได้นะสิบเอ็ดเดือนก็ได้แค่เตาะแตะเกาะนู่นเกาะนี่นะคะแต่ว่าเราออกไปข้างนอกเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มที่จะไม่อยากนั่งอะอยากจะลุกแต่ว่าให้เราอะแบบจูงเขาอะเพราะฉะนั้นบางทีก็แอบจะต้องแบบเตรียมรองเท้าพกไปเผื่อเผื่อว่าอยากจะเดินเล่นแบบให้เราจูงแบบเตาะแตะอย่างเงี้ยเออก็อย่างน้อยก็ใส่จะได้กันแบบสิ่งสกปรกเนาะลูกหนูนาแบบอยู่ในช่วงก้ำกึ่งก้ำกึ่งจนไปถึงจะใส่รองเท้าแล้วหนูนาก็เลยพกรองเท้าไปแทนที่จะพกถุงเท้าเนาะแต่ถ้าเกิดใครที่ baby ไม่กี่ขวบเดือนอะไรเงี้ยก็พกถุงเท้าเป็น spare ไปด้วยก็ดีนะคะเวลาแบบไปเหยียบย่ำอะไรแล้วสกปรกแล้วพอจะขึ้นรถอีกทีอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนถุงเท้าดีกว่าอ่ะทีนี้ย้อนกลับมาในหมวดของพวกกระดาษทิชชู่ทำความสะอาดต่างๆนะคะภายใต้แบรนด์ Osoji เนี่ยเขาก็ได้ทำเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ที่น่าสนใจก็คือมันเหมาะสำหรับเด็กนะคะเป็น hand sanitizer spray แล้วก็มีส่วนผสมของ ethyl แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนแอลกอฮอล์ทั่วไปนะคะแต่ว่าเป็นเอ่อแอลกอฮอล์ที่แบบเป็น food grade ที่สำคัญก็คือเอ่อโดนมือ baby ได้นะคะจริงๆน่าจะมีหลายแบรนด์ที่ทำกันแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันแบบ compact แล้วก็เหมือนเราเชื่อใจในอันนี้แล้วเราก็เลยซื้ออันนี้มาด้วยอันนี้นะก็ซื้อเป็นโหลเหมือนกันนะคะเป็นแพ็คมันก็จะถูกกว่าเนาะดีเวลาฉีดมันก็จะได้ feel เย็นๆมันก็น่าจะเหมือนกันทุกแบรนด์มั้งเออลองไปดูกันหนูนะไม่เคยใช้ยี่ห้ออื่นเนาะนาซื้อแต่ยี่ห้อนี้ตลอดเลยต่อมานะคะก็แอบมี MamyPoko แถมที่ไหนก็ไม่รู้ก็เอามาใส่ไว้เป็นกระดาษทิชชู่เปียกมีเป็นเหมือนกล่องใส่จุกนะคะใช้เฉพาะตอนที่จะนอนนะคะนาก็พกไปเผื่อเผื่อเผื่อเวลาแบบต้องเก็บจุกเข้ากระเป๋าแล้วก็ไม่อยากให้มันแบบไปเปื้อนโดนนู่นนี่นั่นอ่ะแล้วก็ <laughs> มีเป็นจุกยางจริงๆอะลูกหนูนะคือใช้จุกอะแค่ยี่ห้อเดียวเท่านั้นนะคะก็จะไม่ใช้ยี่ห้ออื่นเลยเดี๋ยวเอาไว้วันหลังถ้ามีคนต้องการเนาะอยากจะมาทำ Review จุกเหมือนกันเพราะว่าแบบซื้อให้ลองหลายยี่ห้อมากแต่ในที่สุดลูกก็คือต้องมาตายที่ยี่ห้อเดียวจริงๆถ้าลูกอะไม่ใช้จุกจุกหลอกเลยจะดีที่สุดเพราะว่าอย่างหนูนาอย่างเงี้ยตอนที่ลูกจะต้องเลิกเนี่ยโหเราเป็นแม่เราก็รู้สึกว่าแบบลูกต้องยากแน่ๆเลยเหมือนสมัยเด็กๆที่แบบหนูนาก็ติดดูดนิ้วเนาะก็จะเลิกดูดนิ้วได้ก็แบบโตแล้วอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ดีต่อฟันต่ออะไรก็แล้วแต่ถ้าลูกบ้านไหนไม่ติดจุกหลอกก็ถือว่าประเสริฐที่สุดแล้วนะคะเออแต่เนี่ยลูกหนูนาก็คือแบบเมื่อก่อนตอน baby แบบประมาณเอ่อสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนอะไรประมาณนี้เขาก็ยังแบบดูดตอนกลางวันดูดเคลิ้มของเขาไปแต่ตอนนี้หนูนาพยายามไม่ให้เขาดูดตอนกลางวันแหละเขาก็ไม่ดูดดูดเฉพาะตอนที่จะหลับจะนอนเนาะแต่อันเนี้ยพกเอาไว้เพราะอะไรเวลาแบบเขามันชี่อยากกัดอยากนู่นอยากนี่ก็คือเอาอันเนี้ยมาให้เขาเล่นเฉยๆง่ายๆจุกอื่นๆคือลูกไม่ติดแบบดูดแล้วก็ไม่เคลิ้มนอนเลยแต่อันเนี้ยพกเอาไว้เผื่อให้เขากัดเล่นเฉยๆนะคะแต่ก็ไม่ค่อยกัดหรอก <laughs> พกไปเผื่อกระเป๋านี้คือเผื่ออ่ะแล้วก็น้องหมีภู อันนี้เป็นตุ๊กตาที่แบบลูกชอบถือมากเลยอะเหมือนแบบนอนในคาร์ซีทแล้วลูกก็คือแบบถือเฉยๆ เหมือนหันมาเจอพี่หมีภูอะไรเงี้ย ก็จะเหมือนอุ่นใจ อันนี้ก็คือต้องพกเลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นหมวก หมวกที่แบบพับได้ in case ว่าถ้าเกิดมีฝนตกปรอยๆ แล้วก็ไม่ได้เตรียมหมวกจริงๆไป อาจจะต้องมีหมวกที่แบบสมบุกสมบัน รู้ว่าวันไหนไปตากแดด รู้ว่าวันนี้ฝนตกแน่นอน แบบหรือฝนกำลังตกอยู่แล้วเราต้องออกไปข้างนอก เราจะมีหมวกจริงๆ แบบกันฝนได้จริงๆ แต่ว่าอันเนี้ยแบบหมวกเฉพาะกิจเนอะ เผื่อว่าต้องออกไปแล้วจะต้องไปเผชิญฝนหรือใดๆก็ตาม หรือแดดเปรี้ยงๆอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละค่ะ อันนี้ก็กดใน Shopee นะคะ ก็แอบแบบมี มีเป็นเหมือน headband อะกันไว้ว่าว่าแบบไม่ได้แต่งตัวเลย แล้วพอเรามี headband เป็นโบอันนึงอย่างเงี้ย มันก็จะแบบเอ้ยทำให้ลูกน่ารักขึ้นมาอีกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนอะ ก็พกติดไว้เฉยๆนะคะ หรือใครจะพกเป็นพวกกิ๊บนู่นนี่นั่นอันเล็กๆอะไรเงี้ยเพิ่มไปด้วยก็ได้นะคะ เราเป็นลูกผู้หญิงเนาะต้องมี prop อะไรตลอดเวลา บางทีเราออกไปข้างนอกไม่ได้แบบตั้งใจจะแต่งตัวให้ลูกขนาดนั้นนะคะ การมีกิ๊บมีอะไรเป็นเครื่องทรงหัวเนี่ยมันก็จะทำให้ลูกเราน่ารักขึ้นไปอีก พกแอลกอฮอล์เล็กๆจิ๋วๆเอาไว้สำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าแบบพี่เลี้ยงใดๆเวลาออกไปข้างนอกก็เออฉีดเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่แอลกอฮอล์ทั่วไปถามว่าฉีดมือลูกเราได้ไหมก็คงก็ฉีดได้แหละ ในกรณีที่ว่าลูกเราแบบไม่เอามือเข้าปากอะไรอย่างงี้แล้วนะ เพราะว่าบางทีแอลกอฮอล์ทั่วไปมันไม่ใช่ food grade เนาะมันก็สำหรับผู้ใหญ่แต่ก็พกไปเผื่อว่าบางทีเราลืมเอาแอลกอฮอล์ติดกระเป๋าเราไปนะ เป็นสำลีนะคะสำลีแบบสำลี sterile นะคะสำลี sterile นะคะเอาไว้ใช้ทำอะไรนะคะ เอาไว้ใช้กับน้ำเกลือนะคะ อย่างลูกหนูนาอย่างเงี้ยจะชอบแบบมีอาการเป็นผดอะไรเงี้ยเวลากินอะไรแล้วก็เหมือนเป็นเศษอาหารค้างอยู่ตรงนี้เพราะหนูนาให้ลูกแบบ บี แอล ดับเบิลยู เนาะบางทีคือหนูนาก็จะไม่เช็ดหน้าเช็ดมือลูกจนกว่าจะกินหมดมื้อนั้น แล้วลูกหนูนาก็คือเหมือนแพ้น้ำลายแพ้แบบเศษอาหารก็แล้วแต่อาหารว่าวันนั้นเป็นอะไร ถ้าเกิดแบบเป็นพวกแบบเศษน้ำลายผสมกับพวกแบบพวกปลาพวกอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบมีความกัดหรือคาวหรือเค็มหรืออะไรอย่างงี้ใช่ปะมันก็จะเป็นเหมือนแบบผดๆผดอะไรเงี้ยการที่นาพกอันนี้ไว้ก็คือเหมือนแบบเวลาลูกกินข้าวเสร็จใดๆอย่างเงี้ยล้างมือล้างหน้าลูกแล้วหนูนะก็จะแบบเอาน้ำเกลือนะคะ เทลงไปในสำลี sterile อะแล้วก็เช็ดเช็ดบริเวณนั้นลูกอีกทีเหมือนเป็นการฆ่าเชื้อเบาๆอะไรเงี้ยก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางทีแบบลูกมีอะไรเข้าตาหรือว่าเป็นแบบมีขี้ตาอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็ยังเป็นคู่ที่ทำความสะอาดได้ดีที่สุดกว่าเราจะใช้แบบผ้าอ้อมหรือใช้ทิชชู่หรือทิชชู่เปียกใดๆนะคะ มันก็ยังแบบสกปรกเนอะเนี่ยแหละค่ะน้ำเกลือกับสำลี sterile สำหรับนะก็ยังแบบสำคัญอยู่นะคะ หรือกรณีที่แบบลูกไปหกล้มทะลงถลอกใดๆก็คือเนี่ยนะคะคู่นี้ก็คือบาปบุญได้หมดเลย ต่อมานะคะเป็นถุงพลาสติกค่ะถุงพลาสติกอันนี้สำคัญมากสำหรับอะไรเวลาลูกออกไปนอกสถานที่นะคะ แล้วก็อึพออึเสร็จนะคะแพมเพิร์สที่มีอึลูกนะคะ ก่อนที่จะทิ้งในถังขยะสาธารณะหรือถังขยะใดๆก็ตาม หรือบางทีเราไม่ไม่มีที่ทิ้ง สมมติอึในรถก็ดีแล้วรถติดเราต้องเปลี่ยนในรถเลยทำยังไงอะซึ่งหนูนะเคย Review ไปแล้วว่าถุง ของดูดูเลิฟเนี่ยเป็นถุงที่ดีที่สุดสำหรับ nuuna นะคะ เพราะว่าราคาไม่แพงใช้ได้ดีพอๆกับยี่ห้อโมบี้โมบี้นี่คือแบบหอมละมุนดีทุกอย่างเลย nuuna เคยซื้อมาใช้แล้วแต่ว่าราคาแพงนะคะ อันนี้จำเป็นมากๆจำเป็นต้องพกเลยนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าลูกจะอึเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็ทุกวันนี้บางทีลูกแค่ฉี่อะเออเราก็ม้วนทิ้งหน่อยเพราะว่าถังขยะสาธารณะใดๆเราก็เกรงใจเนอะบางทีแบบคนเก็บขยะแล้วเจอเป็นแพมเพิร์สอย่างเงี้ยมันก็แบบก็ไม่ถูกสุขลักษณะเนาะต่อมานะคะก็เป็น balm เป็น balm เป็นแท่งเหมือนลิปสติกอย่างนี้นะคะ เอาไว้สำหรับลูกยุงกัดลูกแพ้ลูกผดใดๆตามร่างกายนะคะ แต้มตลอดเลยนะคะ ค่อนข้าง calm นะคะ เป็น anti and after bee balm กลิ่นแบบค่อนข้างสมุนไพรเย็นๆ นั่นแหละค่ะดีมากพกไปเผื่ออ่าที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะคะ มันเป็นสมุดวัคซีนเนาะมีน้ำหนักลูกส่วนสูงลูกบางทีไปข้างนอกคนถามว่าเอ้ยส่วนสูงน้ำหนักเท่าไหร่บางทีเราลืมเราก็มาเปิดดูอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็มีแบบ record ของวัคซีนต่างๆ ใดๆ ซึ่งพกไว้เหอะเพราะเวลาแบบอุบัติเหตุต่างๆ ที่แบบต้องเข้าโรงพยาบาลทันทีหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจำไม่ได้ทุกอย่างหรอกการมี record ของลูกก็คือดีที่สุดนะคะอุ้ยหมดแล้วอ่ะหมดแล้วนะคะกระเป๋าของลูกหมดแล้ว อีกส่วนหนึ่งนะคะ ความดีของกระเป๋า Baby on Board อันนี้เนี่ยก็คือนางจะมี Mystery Channel อยู่ข้างล่างเนี่ยเป็นอย่างนี้ แล้วก็แหวกออกมานะคะ เขาจะมีเป็นเหมือน mat mat อย่างนี้ สำหรับเอาไว้ทำอะไรนะคะ in case ว่าถ้าเราไปที่ไหนก็ได้ แล้วมันไม่มีห้องน้ำเอาไว้ให้ลูกแบบนอนเปลี่ยนเพิร์สหรือว่ามันไม่มีที่แบบสะอาดอะเออแล้วบางทีคือแบบนึกออกปะถ้าเกิดลูกฉี่ละกันอะเอาง่ายๆก่อนลูกฉี่ลูกใช้เป็นแพมเพิร์สที่เป็นกางเกง ไม่ต้องมี mat ให้ลูกนอนก็ได้ สามารถเปลี่ยนแบบให้ลูกยืนแล้วก็เช็ด แต่ถ้าในกรณีที่แบบแพมเพิร์สที่เป็นเทปอย่างเงี้ยลูกต้องนอนนึกออกปะหรือแม้กระทั่งการอึ nuuna ถนัดให้ลูกนอนแล้วเราก็เช็ด หรือถ้าไม่มีห้องน้ำให้เราล้างอะมันก็ต้องเช็ดนึกออกปะเพราะฉะนั้นพื้นผิวอะไรที่ไม่สะอาดเงี้ยบนโต๊ะบนเก้าอี้บนทุกตรงอ่ะหรือแม้กระทั่งท้ายหลังรถเราอย่างเงี้ยให้ลูกนอนเปลี่ยนเพิร์สหรือเปลี่ยนชุดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีอันนี้รองนะคะ ซึ่งมันเป็นเหมือนแบบผ้าใบสะดวกมากเลยอ่ะมันดีมากๆเลยอ่ะอันนี้เขาก็มีแบบเป็นเหมือนซองผนึกติดให้แบบมีกระดาษทิชชู่หรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยนะเออดีมากเลย นี่ nuuna ใช้บ่อยมากเลยนะอยู่อย่างเงี้ยบางทีแบบไปพวกคาเฟ่ไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบห้องน้ำมันไม่มีที่ให้เปลี่ยนอย่างในกรณีที่ลูกยัง baby อยู่ยังยืนยังยืนไม่ได้ที่จะให้แบบเปลี่ยนแพมเพิร์สอ่ะก็เลยต้องต้องนอนนึกออกปะพอนอนแล้วมันไม่ใช่ทุกที่ที่มันแบบสะอาดเนาะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็คือดี และนี่นะคะก็คือของทั้งหมดที่อยู่ในกระเป๋า baby นะคะ What's in my baby's bag นะคะ ก็ถือว่า Review ไปแบบจะบอกว่าคร่าวๆไหมอะก็ค่อนข้างละเอียดเหมือนกันเพราะนาแบบน่าจะลงรายละเอียดได้เห็นดีเห็นงามกับของที่ nuuna แบบป้ายยาไปด้วยในตัว ก็วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูไม่ค่อยจะมีพ่อๆมาดูหรอกมั้งเพราะส่วนใหญ่การเตรียมอะไรแบบนี้ก็มักจะเป็นแม่ๆทั้งหลายนะคะ ใครมีคำถามอะไรนะคะ สามารถทิ้งลงไปใน comment box ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็ของทุกอย่างที่นาใช้ในกระเป๋านี้ที่ mention ในคลิปนี้นะคะ nuuna จะทิ้งลงไปใน description box ข้างล่างนะคะ ป้ายยาเอาไว้ให้คุณแม่เลือกช้อปปิ้งได้เลยนะคะ ลอง scroll down ลงไปดูได้นะคะ ใครอยากถามอะไรถามได้เลยเนาะ nuuna ตอบคอมเมนต์เองทุกอันนะคะ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปประมาณนี้นะคะ ฝากกดกระดิ่งสั่นเตือนกด subscribe ก่อนแล้วก็กดกระดิ่งสั่นเตือนนะคะ ถ้าเกิด nuuna มีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันค่ะ วันนี้นาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ